รอบแปดทีมสุดท้ายครับ ร่องน้ำที่หนึ่งนางสาวสวีวันร่องน้ำที่สองขวัญตระกูลนาวา
น่าจะพายแบบธรรมดาธรรมดา รู้แล้วนะครับตอนนี้ว่าใครเป็นรองเป็นรอง เออ
บาทเดียวกันครับ
สาวสวีวันนี้ก็ไม่อยากจะต่อกรกับขวัญตระกูลเท่าไหร่เนื่องจากว่าทั้งสองลำน่าจะเข้ารอบคงจะพายแบบออมแรงไม่หน่อยก็ไม่แน่ และคะแนนมันจะออกมาในรูปไหนก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ขวัญตระกูลนาวานะครับอยู่ทางฝั่งประเทศลาวนี่นำอยู่ นำอยู่จากครึ่งลำเรือแล้ว แต่นางสาวสวี
นี่ขวัญตระกูลนาวานะครับ ร่องน้ำที่สอง
ก็
อยู่ฝั่งสปปลาวครับ
แต่ว่าคนหนึ่งเหลืองน้อยคนหนึ่งเหลืองมาก ก็คงจะเป็นไปตามนี้สำหรับผู้บรรยายนั้น
คู่นี้น่าจะ อาศัยไพ่เพิ่งกันครับเพราะว่า ทั้งสองลำนี้ เข้ารอบ
แพ้สวยพลอย
อยู่แล้วนะครับ
นะครับก็ดูกันไปแต่ว่าให้ท่านคณะบอกว่าในคู่นี้เนี่ยนะครับขวัญตระกูลนาวายังนำอยู่ยังนำอยู่นะครับ นางสาวสวีวันนี้ก็ไม่คิดจะต่อกรอะไรเลยอย่างไรก็ปล่อยเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับ กระบวนหาที่ตามชนละมาดละมั้งดูท่าแพ้เรือสวยงาม เออ ตอนแห้งไม่ไม่ไม่
ขวัญตระกูลนาวาครับอยู่ร่องน้ำที่สอง แล้วก็ นางสาวชวีวัน ร่องน้ำที่หนึ่ง ก็คงจะ ยอมแล้วครับแบบนี้
วันนี้อาจจะไปตัดเชือกกับคนอื่นถูกอ่า ไม่อยากจะต่อกรกับคุณ
เพื่อที่ไปตัดเชือก
ลบ ลบรูเป็นปีกลบหลีกเป็นหางก็ครับ
หลบหลบ
คุณนาวา นางสวีวันก็เข้าไปแต่เป็นอันดับที่สองไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ขวัญตระกูลนาวานะครับเข้าไป
รอบชิงเจอกันแน่
ชนะ เข้าเป็นที่หนึ่งนะครับ